สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
เฮ้ย today
Ranking ได
เย้วู้ฮู้เย้
้วันนี้เนี่ยเรากลับมากับรูปแบบเก่า
ที่ใช่ที่มุกก็ไม่ฮา
อะไรคือที่ใช่
ก็ใช่ไง
เออ
ทำแต่เรื่องที่คนขอมาอย่างเดียว
และวันนี้นี่มีคนขอมาบอกว่าเนี่ยบอกให้ทำสิบอันดับเกี่ยวกับความรู้สึกที่ดีต่อโทคุทัตสึของคุณแจ๊ด
อ่าครับผม
และคุณมอสว่าเรื่องไหนตาตึงใจมากที่สุดให้คุณแจ๊ดห้าเรื่องคุณมอสห้าเรื่องนะครับ
ครับ ครับผม
จากคุณ อาร์ ที เอ็กซ์ ฮัจจิคุง
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าส่งมาทั้งหมดสองร้อยกว่าบาท
อ่าครับผม
เขาอยากให้คุณแจ๊ดพูดบ้าง
อ่าได้ฮะ
อ่ะลองดูนะครับว่าแต่ละคนนั้นจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง
ครับ
ไป
อันดับที่สิบครับซีรีส์ Kamen Rider Build เนี่ยคุณมอสฮะ
เออมาสนุกยังไงคุณแจ๊ดฮะเรื่องนี้
เรื่องนี้เนี่ยผมบอกว่าเฮเฟ phase ที่สองเนี่ย
เออ
ที่แนะนำให้ดูเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยยุคเฮเซ phase สองมันจะมีอะไรที่ดูแล้วสนุกวะเพราะว่ามันเน้นขายของไงแต่พอเราได้ไปดูจริงๆเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
เออ ทำซากหรือเปล่า
ไม่ซ้ำซาก
ขายของเยอะไป
ขายก็ส่วนขายแต่เนื้อเรื่องเขายังมีไงคุณมอส
เออ
ความเข้มข้นเนี่ยของเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับสามเมืองเลยนะมันมีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองอะไรอย่างนี้
พระเอกหน้าอ่อนไป
พระเอกหน้าอ่อนก็เรื่องของพระเอกเขา ดูที่ตัวบท
เออ
มันมีความสืบสวนคุณมอส
เออ
ช่วงแรกในสืบสวนเฮ้ยพระเอกเราเนี่ยมันเป็นใครวะต่อมาเนี่ยก็ต้องตามหาตัวการจริงๆคือใครแล้วมาต่อสู้โอ้โหมันมาก
เห็นเขาบอกว่าอีโอในช่วงหลังเนี่ยเหมือนปล่อยจอยอย่างเงี้ยลากยาวยืด
โอ้โหมันก็ยืดหน่อยดิคุณมอสนี่ขนาดยืดแล้วตอนยังประมาณสี่สิบกว่าตอนเองถ้าเกิดเทียบกับทั้งองค์รวมแล้วเนี่ยเอ้ยเป็นซีรีส์ไรเดอร์ที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งเลย
เออ อันดับเก้าครับก็คือเจ็ตแมนนั่นเองคุณจ้านฮะ
โอ้เจ็ตแมนอะไรขบวนการเก่าเก่ามันแปดศูนย์น่ะ
อันนี้รุ่นพ่อกูแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ็ตแมนเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเก่าแต่ว่าเอาจริงนะยุคนั้นเนี่ยทั้งดีไซน์หุ่นยนต์เอ่ยดีไซน์หน้ากากเจ็ตแมนเอ่ยมันสวยงาม
อ่า เออครับผม เอายังไงอะ สวยงามให้มันมีเหมือนใส่กางเกงในเนี่ยสวยงามไหม
อ้าวแล้วซูเปอร์แมนมาใส่เกงในมันก็สวย
อ๋อครับ
รุ่นใหม่เนี่ยเห็นไหมมันก็เอาเกงในกลับมาเออจะมาแบบเฮนรี่คาวิลไม่ได้หรอก
อ๋อ อ๋อโอเคได้ได้
เจ็ตแมนเจ็ตโตเจ็ตโตแมนเพลงเปิดแม่งก็ติดหูเหลือเกินเพลงปิดก็ซาบซึ้งมากแล้วก็เนื้อเรื่องผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องแม่งเร้าใจมากเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยพี่แม่งละครไทยหรือเปล่ามันไม่ใช่ละครไทยน้อง
โอ้โห ครับ โอ้โห มันเป็นยังไง เอาเหรอ อืม อ่า
มันเป็นละครไทยที่ผสมการต่อสู้เขาเรียกว่าเป็นละครโทคุทัตสึอย่างแท้จริง
ครับ อ่าครับ
นะครับมีทั้งดราม่าเรื่องทีม
โอ้โห
เพราะแบ็คคันดอร์เขาก็ไม่ชอบเรดฮอคเหมือนกันเพราะว่าสีดำเนี่ยก็ไม่ถูกกับสีแดง
เอาทำไมอ่ะ อ่าครับผม
ไอ้สีเหลืองนี่ก็บ้าผู้หญิงไปเรื่อยเหลือใครกูเอาอะ
อ๋อ โอ้โห
เท่ากับแม่งแดกกันเองอะทีมนี้แล้วก็มีดราม่าเรื่องปีศาจอีกเมียเก่าพระเอกปีศาจก็รักเหมือนกัน
อ่า ครับยังไงฮะ โอ้โห
ไอ้หาผู้หญิงมีคนเดียวทั้งโลกหรือยังไง
อ้าว
รักกันมั่วซั่วหมด
เนี่ยไม่มีใครไปเอาหัวหน้าเจ็ตแมนบ้างวะ
ปีศาจก็ดูถูกกันเองนะเฮ้ยว่าเฮ้ยมึงเป็นเด็กเนี่ยมึงไม่ไม่ได้เรื่องเลยพอเด็กแม่งโตขึ้นมาแม่งกระทืบเลย
อ่ะยังไงอะ เอาเหรอโอ้โห โอ้โห
เขาเรียกว่ามันโหดร้ายมากแล้วหุ่นยนต์เจ็ตแมนเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งขลังมากเลยเอะอะแล้วก็แขนขาดแขนหลุดขาหลุดอะไรแบบนี้มันเลียวว่ะมันคือเรื่องจริงว่ะ
แต่มันเข้มข้น เอายังไง เอาเหรอ เออ อ๋อ ครับผม
แขนขาหลุดก็มาซ่อมกันเอง
อ่า
คือต้องสู้กันทั้งอย่างนั้นเลย
อ่าครับครับ
นะครับแล้วก็มีหน้ากากแตกอะไรเงี้ยผมว่านี่คือต้นแบบอย่างแท้จริงเลย
อืม ครับผม
นะครับสำหรับตัวของเจ็ตแมน
เออ
และตอนจบนี่ตัวของลาดิเก้นี่เขาบ้วนช็อกโกแลตออกมาด้วยนะ
ไม่มันโดนแทง
เลือดมันไหลไงและเขาเนี่ยก็ดูดเลือดกลับคืนมาด้วยไม่น่าเชื่อเลย
เลือดไหลบ้วน โอ้โห อันนั้นมึงเอาไป reverse อันดับที่แปดครับ Ultraman เมบิอูสเนี่ยคุณมอสฮะ
เรื่องนี้เป็นยังไงคุณแจ๊ดนะฮะ
เรื่องนี้หลายคนถ้าเกิดเป็นยุคใหม่ก็ชอบและยุคเก่าๆเนี่ยก็น่าจะมีความชื่นชอบอยู่เหมือนกันเพราะว่าได้เห็นกลิ่นอายเก่าๆเฮ้ยเราได้เห็นแบบฮีโร่สมัยเด็กอ่ะของเราอ่ะเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ เออ เออ
Ultraman ยุคเก่าๆก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งให้หายคิดถึงแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยพอมาได้ดูเมบิอุสเนี่ยเขาก็ได้รู้จัก Ultraman รุ่นเก่าๆเยอะขึ้นด้วย
เออ
อันนี้คือเสน่ห์ของเมบิอุสเมบิอุสเนี่ยก็คือเป็น Ultraman จากดาวอุลตร้า
เออ
เพราะเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยมีทีก้าไดนาไกอาร์มคอสมอนมันไม่ได้มาจากดาวอุลตร้าไง
เออ
พอมีแม็กมาแล้วเมบิอุสมาเนี่ยเฮ้ยเอ้ยมันรู้สึกอิ่มเอมแล้วก็เหมือนกับว่าเรากลับไปวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งเนื้อเรื่องดูง่ายย่อยง่ายแล้วก็มี
เออ
part คนเนี่ยก็น่าสนใจด้วย
เออ
หน่วยกายเนี่ยบทเด่นทุกคนเลย
เออ
นะฮะนักแสดงเก่ากลับมาด้วยทุกคนเนี่ยต้องดูกันเลยนะฮะสำหรับ Ultraman เมบิอุส
อันดับที่เจ็ดครับก็คือกาโร่นั่นเองคุณแจ๊ดฮะผมบอกเลยว่ากาโร่เนี่ยเป็นหนังแนวสิบแปดบวกเลยก็ว่าได้
จริงฮะมันเป็นหนังโทคุที่มีความหม่นมีฉากแบบสิบแปดบวกเยอะมาก
ใช่ครับเพราะว่าดาราผู้หญิงเนี่ยที่แบบโดน horror
เออครับผม
horror นี่คือวิญญาณที่เข้าสิงอ่ะผู้หญิง
ครับผม
ผู้หญิงตัวน้อยๆนมใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ฉากต่อสู้ที่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหน่อยบางทีก็เสื้อขาดบ้างเห็นกางเกงซับในบ้างเออแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับพระเอกผมชอบฉากต่อสู้มาก
โอ้โห อ่าครับผม อ่าครับผม โอ้โห อ่าครับ ครับยังไงฮะ
ฉากต่อสู้เนี่ยไม่เหมือนกับ Ultraman ไรเดอร์ต่อสู้นะ
เออ
ไรเดอร์ Ultraman ต่อสู้ให้จ้าให้จ้าให้จ้าแต่นี่ให้ฟึ่งฟิ่งฟิ่งอย่างนี้เลย
เออแต่มันก็มีฉากที่เป็น ซี จี สู้กันนะ
แต่ว่ามันทำได้เนียนกว่าคุณแจ๊ต้องเข้าใจว่ายุคนั้นน่ะ
อ๋อครับ เออ
คอสมอสแม่งดูการ์ตูนมาเลยเนี่ยซี
อ๋อ
จี ได้ดูเนียนตามากแล้วก็ฉากต่อสู้ต่างๆนานาเนี่ยก็ทำได้ถึงใจมากบางทีเด็กเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะมันมีแบบเกี่ยวกับเรื่องการสูบบุหรี่การกินเหล้าการเล่นพนันอะไรแบบนี้
อ๋อครับผม เออยังไงฮะ เอาละ เออ มันมันใช้ความรุนแรง
ฉากแต่ละฉากเนี่ยอาจจะมีโป๊เปลือยบ้าง
ใช่ครับผม
อาจจะมีฉากข่มขืนนู่นนี่นั่นแล้วพระเอกก็ขี้เก๊กทั้งเรื่อง
อ่าครับ อ่า
นางเอกอุตส่าห์ยั่วตั้งนาน
โอ้โห
ไม่ได้ทีนึงตอนจบก็มาลาจากกันอีกเนี่ยผมบอกเลยว่ามีหลายภาคมากๆเลยคุณแจ๊นะรุ่นตัวเองรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนอะไรเงี้ยมีหลายภาคมากยันภาคซึกษาตัวร้ายแม่งก็ยังเอามาแล้วซึกษานี่นะเล่นกาโร่นะ
เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้โห เออ อะไร ทำไมฮะ
ไอสัตว์หน้าทรงเดิมเลยนึกว่าดีเคทผมนึกว่าจะเอาดีเคทไดเวอร์มาแปลงร่างต่อ
โอ้โห
เล่นเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แนะนำให้ดูแล้วกัน
ครับ
ภาคแรกมันมากภาคสองภาคสามพิจารณาแล้วกัน
ครับ อ่าครับ Movie ก็มีเยอะเนี่ยเออ
เออมีเยอะมีเยอะการ์ตูนก็มีเออ
เออครับ อันดับที่หกครับเซเซอร์ เอ็กซ์ นั่นเองคุณมอสฮะ
อ่ะยังไงคุณแจ๊ดฮะ
เป็นเรื่องโทคุที่ผมไม่ได้ตั้งใจดูนะ
ครับ
ผมไม่ถูกโฉลกไอ้หน้านี้เลยแม่งเป็นหน้าสิงโตหน้าสัตว์
สัตว์นรกหรือเปล่า
สัตว์นรกมึงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับมันเอามาฉายใหม่คุณมอสเอ้ยเลยมาดูดูไปดูมาเอ้ยมันเพลินดีว่ะอ่าโลกอนาคตย้อนมาอดีตแล้วก็พระเอกเนี่ยประจับพัดจะผู
เออ
แปลงร่างเป็นเซเซอร์เอ็กซ์ด้วยมันดูย่อยง่ายคุณมอสมันมีความสนุกสนานเฮฮาพระเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะมีความตลกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเด็กน่าจะชอบและอีกอย่างหนึ่งนะตระกูลพวกเซเซอร์ทั้งหลายเนี่ยมันมีหุ่นยนต์ด้วยแต่ละตัวเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ของมันจากไอซีรีส์โทคุอ่ะที่เราไม่ตั้งใจดูอ่ะ
ครับ เออ ครับ
พอมาดูเสร็จปุ๊บเอ้ยมันเพลินว่ะมันสนุกสนานว่ะ
เออ
ก็เลยแบบเอออยากจะเอามาอยู่ใน list นี้แล้วกันนะคุณมอส
โอ้โหยอันดับที่ห้าครับอุลตร้าเซเว่นนั่นเองคุณแจ๊ดฮะ
มันเซเว่นอะไรอีกนักหนาวคุณมอส
ผมชอบมากเซเว่น
อะไรฮะ
โมโรโมชิแดนไอสัตว์เล็กดันที่อะไรถ้าดันนะเรื่องเลโอมันคนละคนกัน
อ๋ออ่าได้
เพราะแดนเนี่ยอยู่ในเรื่องเนี่ยนะเขาเนี่ยสงบเสงี่ยมเจียมตัว
เออ เออ
พอมาอยู่ในเรื่องเลโอเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นดันไง
อ๋อ
ป่าเถื่อนชิบหายเลย
ก็เลยบ้าไปคนละคน
เหมือนเก็บกดเลยแล้วเรื่องนี้เนี่ยเขาทำได้ดีมาก
อ่าครับผม เอายังไงฮะ
เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันหมองหม่นมากเพราะว่าปีศาจที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่เป็นสัตว์ประหลาดที่ออกอาละวาดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนบ้าคลั่งอะไรเงี้ย
ครับ เอายังไงอ่ะ
มันดูตลกไปมันดูติงตองไปแต่ว่านี่คือมนุษย์ต่างดาวที่แฝงตัวมาอยู่บนโลกเพราะในโลกยุคนั้นเนี่ยมนุษย์ต่างดาวสามารถทำการค้ากับมนุษย์ได้
อ่า ครับ อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็จะมีการวางแผนยึดครองโลกนู่นนี่นั่นก็มีการใช้สารเสพติด
อืม โอ้โห
ปล่อยมลพิษ
โอ้โห
ใช้อาวิญญาณในการต่อสู้อะไรเงี้ยมีมากมายเหลือเกินหรือมนุษย์ต่างดาวที่เป็นนักโทษที่หนีมาแบบเนี้ย
โอ้โห อ่าใช่ เอาเหรอ
อุลตร้าเซเว่นก็ต้องไปปราบแต่ว่าจะปราบอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีการสืบคดีคล้ายๆกับไขคดีโคนันผู้ใหญ่ชอบแล้วเนื้อเรื่องนี่มันหมองหม่นมากมันเนื้อเรื่องในออกแนวแบบเฮ้ยแม่งกลางคืนเหลือเกิน
อ่าครับ เออ ครับ อืม
ตอนเด็กผมไม่ชอบเลยนะเออาร์เลยโอ้โหแม่งมืดอีกแล้วอยากเห็นอุลตร้าเซเว่นแม่งสู้อ่ะ
ครับ
แม่งสู้จริงไม่ถึงนาที
โอ้โหสู้กันน้อยมาก
รู้เลยว่าเซเว่นแม่งแข็งแกร่งมากคือปล่อยไอซ์ลักเกอร์นี่คือจบเลย
อ่าครับผม อ๋อ
ผมไม่รู้ว่ามันมีปุ่มคาร์เทอร์เมอร์หรือเปล่า
เออจริงฮะ
ไม่ใช่แบบ Ultraman ที่แบบต่อสู้กันนานมากแล้วก็ปิ้ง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 แล้วพอยไปแสง
เออ
เซเว่นเนี่ยให้จ่าจ่าเฮ้ยทิ้งขาดเรียบร้อยจบ
จบเลยโอ้โห
นะครับมันเน้นเนื้อเรื่องซะมากกว่า
อ่าใช่
และยิ่งตอนจบเนี่ยโอ้โหดราม่าเข้มข้นมากโมโรโมชิดันกับแอนนาเนี่ยนะ
เออยังไงฮะ
เขาซาบซึ้งมากเขาจะดูดปากเขาอยู่แล้วแต่ว่าเสียดายไงเขาต้องรีบกลับดาวไง้หำมันไม่แข็งต้องไปอัพไวอาก้าเพิ่มเขาก็เลยตบหน้าแอนนาไปทีนึงแล้วบินกลับเลย
อ่าล่ะ โอ้ อ่าล่ะทำไมอ่ะ โอ โอ้โห โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาง้อแอนนาที่ซีรีส์เลโออ่ะมีลูกอะไร
อันดับที่สี่ครับขบวนการกาโอเรนเจอร์ในคุณมอสฮะ
อ่ะยังไงคุณแจนฮะขบวนการนี้มันมีดียังไง
อย่างแรกเลยรูปทรงดีไซน์ที่มันเป็นเอกลักษณ์
เออ
ขบวนการสรรพสัตว์ผมว่าเด็กสมัยก่อนเนี่ยน่าจะชื่นชอบตอนนั้นเนี่ยน่าจะมีฉายทางช่องห้าด้วยตอนเช้าซึ่งเรื่องราวที่มาเนี่ยเห็นไหมมันเป็นคนที่ถูกเลือกมานะจากหลายสารทิศนะคุณมอสมาเป็นกาโอเรนเจอร์แต่ละคนที่มายังไม่รู้จักชื่อกันเลยแต่เขาเนี่ยต้องมาต่อสู้กับพวกเหล่าร้ายแล้วกาโอซิลเวอร์เนี่ยที่ที่เป็นหมาป่าสังคังดำเนี่ย
เออ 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 สักครั้งทำอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อคือชื่นชอบอยู่ตัวเดียว
ว่าผมชอบมากเพราะว่าตอนนั้นนี่คือเพื่อนเนี่ยให้แผ่นมายืมจนมันเนี่ยกลายเป็นกาโอซิลเวอร์สนุกสนานมากภาคพิเศษผมก็มาดูอีกกาโอเรนเจอร์ปะทะยี่สิบห้ากระบวนการ
เออ เออ โอ้โห
โอ้โเอ้ย
ย้อนเยอะไปเรื่องนั้น
อ้าวอย่างน้อยผมก็ได้รู้จักเซนไตยุคเก่าๆ
ขบวนการเก่าๆรุ่นพี่เขาทำอะไรมาบ้าง
อ่า ใช่ครับผมนะฮะแล้วก็ถือว่าอ่าเอกลักษณ์ท่าไม้ตายเขาก็ออกแบบมาแตกต่างจากคนอื่น
เออ อันอื่นนี่มีการรวมอาวุธมาจริงไงอันนี้เอาดาบมาฟาดไม่รู้ฟาดถึงหรือเปล่าปีศาจอยู่โคตรไกลเลยอ๋อเขามีแสงเอ
เออ ใช่ครับผม แสงมาแสงมันยาวโอ้โหผมว่า
อ เอออุ้ย
หลายคนที่เกิดมาในยุคสองพันก็น่าจะเคยผ่านตาและน่าจะชื่นชอบอีกขบวนการหนึ่งเลยเออนะฮะ
เออ อันดับสามครับก็คือซีรีส์คาเมนไรเดอร์ไฟนั่นเองคุณแจ๊บ
โอ้โหเป็นไรเดอร์ในดวงใจของทั้งสองคนเลยก็ว่าได้นะนี่จริง
จริงเหรอ ของผมคนเดียวหรือเปล่าทำไมมึงไม่เลือกไฟ
มึงเลือกก่อนกูอ่ะ
<laughs> ไฟเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่สุดเข้มข้นมากว่าง่ายคือยุคเฮเซ
อ่ะยังไงฮะ
phase แรกนี่ต้องไฟเท่านั้น
โอ้โหเหรอ
สำหรับผมเนี่ยเนื้อเรื่องแรกๆเนี่ยเหมือนหนังเกาหลีนะมีการสลับกระเป๋านู่นนี่นั่น
อ่ะทำไมอ่ะ เออ
น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ว่าตัดสลับภาพมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโอ้โหแม่ง
ครับ
dark มากโดนอุบัติเหตุเป็นเจ้าชายนิทราตื่นขึ้นมาเนี่ยเมียตัวเองเนี่ยไปเล่นชู้กับญาติ
ครับ ใช่
อกหักไงก็เลยกระโดดฆ่าตัวตายเสือกไม่ตายกลายเป็นอันเฟนนอก
โอ้โห โอ้โห
เออแล้วก็ตามล้างตามเช็ดแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในมนุษย์อยู่
อ่าใช่
ก็เลยไปเจอกับอินุอิทาคุมิตอนแรกอาจจะต่อสู้กันก่อนเพราะว่าไม่เข้าใจกันตอนหลังก็
ครับ ใช่
สติแตกอะไรก็ไม่รู้
ครับผม
เรื่องที่เข้าใจผิดอะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับ
จะผูกมนุษย์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวละครพระรองที่หลายคนชื่นชอบมากอย่างตัวของคุสกะมาสโต
เออ มาสโตะฮะ
ชอบมากคนนี้เพราะคนนี้เนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเหมือนจะร้ายแต่ก็ไม่ร้าย
เออทำไมฮะ อ่าครับ อันนี้เขาเป็นคนอย่างแท้จริงไง
คนเนี่ยมันต้องมีจิตใจที่หลากหลายด้าน
ใช่
คือเขาเนี่ยรักมาลีมากคนที่มายุ่งกับมาลีอย่างเช่นเอ่อทาคุมิ
เออ เออ
ไคโด
เออ
ก็จะโดนกลั่นแกล้งเป็นอันเฟนอกหรือไม่เป็นอันเฟนอกกูจะแกล้ง
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็อ้างว่ามึงอันเฟนอก
เออ
แต่ทาคุมินี่ตอนแรกก็ไม่รู้นะก็กูก็จะแกล้งเหมือนกัน
ใช่ <laughs>
จุดประสงค์ก็คือใครอย่ามาแย่งมาลีกูแล้วกันและเขาก็ไม่ได้ไง
เออ เออฮะ
ซาวดะได้ไปแทนไอสัตว์ได้ฆ่าทิ้งเลย
เป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อ
เป็นอย่างนี้ ก็เลยแค้นซาวดะด้วยไปยุ่งวุ่นวายกับมาลิเนื้อเรื่องแม่งเข้มข้นมากแล้วยิ่งภาค
อ่าครับผม ครับผม
movie
เออหูย
movie นี่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ
เขาบอกว่าเป็น movie อีกหนึ่งไรเดอร์ที่ขึ้นหิ้งเลยครับ
เป็นอันดับหนึ่งเลยไม่ต้องขึ้นที่อันดับหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้
เออ โอ้ใช่
คนในฮอเนี่ยเป็นหมื่นคนเลยนะคุณแจนฮะ
อ้าวยังไงฮะ
ผมบอกเลยเบื้องหลังนี่คือคนจริงๆไม่ใช่ ซี จีนะ
เอาล่ะ
มีการต่อสู้นู่นนี่นั่นเป็นหนังไรเดอร์ที่ลงทุนชิบหายไววอด
อ่าครับผม
มีการระเบิดจริงๆใช้รถเนี่ยในการต่อสู้เนี่ยขับไปแล้วก็บู๊จริงๆเป็นฉากที่อลังการงานสร้างไม่ใช่แบบโอ้รุ่นใหม่แม่ง
โอ้โห โอ้โหใช่ฮะ
ซี จี เยอะแยะมันต้องสมจริงแบบนี้แต่ว่าผมชอบมากยิ่งยี่สิบปีไฟเนี่ยคุณแจยิ่งชอบเลยแต่ผมเฉยๆ
อืม โอ้โห มึงอะชอบเลย ชอบมากคุสกะเนี่ยตบมาลิพ่นปืนบ้าง ออกมายิ้มบ้างชอบ
รุ่นใหม่เนี่ยมันบางเหลือเกินวะไอสัตว์โดนไฟล่างแรกก็โดนถีบทะลุไปหามิ้วเลย
โอ้โห
เป็นไปได้ยังไงวะมาลิในตอนแรกเป็นอัลฟินอกไม่ได้นะอยู่ดีก็เป็นอัลฟินอกได้เฉยเหมือนแม่งทิ้งตะกะหมดเลยราชันก็ไม่โผล่อยู่ดีคุสกะก็โผล่มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็
อร่อย เออครับผม เออครับ ใช่
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมมันต้องสวมปลอกคอตลอดเวลา
อ่าเออ
มั่วซั่วหมดแต่ว่าถ้าเกิดว่าซีรีส์กับ movie ประทับใจมากๆ
อืม อันดับที่สองครับ คาเมนไรเดอร์คูกะนั่นเองคุณมอสฮะ
อ่ะยังไงครับคุณแจนฮะเรื่องนี้
ผมนี่ชอบยุค สองพัน อีกแล้ว เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความทรงจำเกี่ยวกับสมัยเด็กคุณมอสฮะผมได้ดูแต่ยุคโชวะมาก่อน
เออ
และทีเนี้ยคูกะมันเป็นเรื่องเฮเซที่มันเพิ่งเข้าไทยไงตอนนั้นผมอยู่ช่วงประถมเพื่อนเนี่ยเอามาพูดคุยกันอะไรเงี้ยเรียกว่าเฮ้ยนี่นี่มีมดแดงมาใหม่เนี่ยชื่อคูก้าเออ
เออ อ๋อไอ้มดแดงคูก้า
เออใช่
ถ้าเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนผมก็เรียกคูก้านะ
เมื่อก่อนเป็นทีมภาคอื่นใช่ไหมเออ
อ่าอะไรอย่างนั้นเพราะว่ามาฉายช่องเก้าตอนเย็นตอนนั้นผมจำได้สัปดาห์หนึ่งก็ไปดูเฮ้ยแล้วก็เราเริ่มชื่นชอบ
เออ ผมบอกเลยว่าในเรื่องคูกาเนี่ยอุ้ยในเรื่อง
อืมครับ
dark นะเพราะปีศาจออกมาแต่ละตัวเนี่ยปากดำบ้างอัดบุหรี่จัด
ใช่ฮะ อืม อัดบุรีกับเคนสกิฮะ
<laughs>
เขาทำให้ปีศาจให้มันดูน่ากลัวเพราะมันอยู่คนละเผ่าพันธุ์ตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยปีศาจเนี่ยไอ้มันต้องฆ่าคนวะพอโตขึ้นก็ได้ย้อนกลับมาดูใหม่
เออ เออ เออ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้มันมีการแข่งเกม
เออ
เออมันเป็นคนละเผ่าพันธุ์นะอะไรเงี้ย
แล้วมีการพูดด้วยนะพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องส่วนมันบลมัน
ใช่ จริงฮะ เออไม่รู้ว่ามีซับหรือเปล่าตอนนั้นหรือยังไงจำไม่ได้ละ
เออซับญี่ปุ่น
<laughs> แต่ให้เป็นญี่ปุ่นอีกทีนึง
<laughs>
ชื่นชอบนะมันมีที่มาที่ไปดีการแกะอักขระเงี้ย
อืม เออ
คูกะจะได้พลังอย่างงู้นอย่างนี้
เมื่อเจอกับคุโรกิแล้วก็มีการพัฒนาร่างถ้าเกิดแพ้มาปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเขาเริ่มมีภูมิต้านทานมากขึ้นเขาเป็นชาวไซย่าหรือเปล่า
ใช่ครับ อืม อ่าครับ ใช่ครับ ไม่เสียดายตอนจบเขานั่นเองที่แบบร่าง Amazing ก็มาน้อย Ultimate ก็น้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นความประทับใจตั้งแต่เด็กจนโต
เออ แล้วฉากต่อสู้เงี้ยวิเลือดสาดนะมันเลียวกว่าเพราะฉากฟันไม่ใช่แบบโอ้โหแม่งฟันแล้วแม่งมีสะเก็ดไฟนู่นนี่นั่นมันเวอร์ไปฟันแล้ว
อ๋อ อืมอ๋อเป็นเป็นรอยเป็นรอยเกาะเออ
เป็นรอยเลยอันนี้ผมชอบมากมีการลงทุนดี
อ่าครับ อ่าครับ
นะครับรุ่นใหม่ไม่มีแบบนี้นะ
เด็กสมัยใหม่คงจะดูแล้วไม่ค่อยชอบเพราะว่ามดแดงผมมาน้อยอันดับที่หนึ่งฮะ
อ่ะ
เรามาลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นอ่าเรื่องไหนของคุณมอสเป็นของอะไรก็คือ
อุลตร้าแมนทีก้านั่นเองคุณแจนฮะ
โอ้โหชิก้า
ผมบอกเลยว่าทีก้าเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนที่ครบรสที่สุดเท่าที่ผมดูมาเลยก็ว่าได้
เอ้า เอาจริงเหรอมึงอวยเกินไปหรือเปล่า
ผมไม่ได้อวยนะตั้งแต่ผมดูมาเนี่ยตอนแรกก็มันแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพระเอกเนี่ยเหมือนกับเฮ้ยทำไมต้องไปตามหาแสงด้วยเขาเป็นใครกันแน่
เออ เออครับ อืม
เหมือนเขาได้โดนถูกเลือกจากยูซเล่
อืม
เฮ้ยเขาตกใจมากเหมือนกับเขาก็ไม่อยากจะแปลงร่างเท่าไหร่เหมือนเขาไม่อยากทำภารกิจนี้เขาทำไปเพื่ออะไรเขาพยายามหาคำตอบในแต่ละตอน
ครับ อืมครับ อืม อ่าใช่
และแต่ละตอนเนี่ยผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องของสัตว์ประหลาดหรือเนื้อเรื่อง part คนตัวประกอบเนี่ยทำได้ถึงมากๆและมันสนุกมากๆเหมือนปริศนาแต่ละตอนอะไรเงี้ยว่าปีศาจตัวนี้มาได้ยังไงอาจจะปีศาจยุคโบราณอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาว
อ่านะฮะ ครับ อืม
อาจจะเป็นปีศาจจากนอกโลกหรือว่าปีศาจจากมิติอื่นอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันครบรสมากแล้วก็มีเรื่องดราม่านู่นนี่นั่นผมบอกเลยว่าทีก้านี่แม่งสุดๆแล้วสำหรับวงการอุลตร้าแมนทั้งจีนขนาดจีนเนี่ยยังแบนเลยเพราะคนเนี่ยชอบดูทีก้ามากๆส่วนคนไทยเนี่ยก็ชอบดู
โอ้โหครับ เออ อืม เออ อ่าครับอันนี้เรื่องจริง ใช่ฮะ
ไดโก้เลน่า
<laughs> ทีมภาคเก่ามานานนั้นไงแต่ผมก็ดูนะแต่ก่อนเนี่ยทีก้ามันฉายช่องสาม
ตอนซึ้งๆของทีก้าเนี่ยเยอะมากเลยถึงแม้ว่ามันจะมีแค่สามร่างนะในเรื่องนะ
อ่าอ่า ครับ ครับ
แล้วก็กิกเตอร์ทีก้าที่แบบว่าเฮ้ยมาแบบลอยๆอะไรเงี้ยก็เป็นร่างธรรมดานี่หว่าเหมือนกับมโนว่าเป็นกิกเตอร์ทีก้า
เออ เออใช่ เออ
แต่ว่าก็มันตรึงใจ
อ่าใช่
มันได้ feeling
โอ้โห
เออมันได้ passion
อ่า
เออ
สรรหาพูดไปเรื่อย
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดวงใจคุณมอสเลยก็ว่าได้อ่ะก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับสิบอันดับที่คุณ
ครับ
อาร์ ที เอ็กซ์ ขอมานะครับเป็นสิบอันดับความรู้สึกเกี่ยวกับโทคุทัตสึของคุณแจ๊สและคุณมอส
ครับผม โอ้โห อ่ะ
อ่ะเป็นไงคุณแจ๊สฮะ
เราน่าจะเต็มอิ่มนะเราเนี่ยบรรยายมาค่อนข้างที่จะพอหอมปากหอมคอแล้วกัน
เออ
ถ้าเกิดบรรยายเยอะเกินไปสิบตัวไปเลยเนี่ยผมว่าคลิปอาจจะยาวเป็นชั่วโมงได้
เออ
นะฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจที่ทุกเรื่องที่คุณมอสคุณแจ๊ส list มา
เออ
อย่างละห้าเรื่องก็ไปหาดูกันได้นะผมว่าแต่ละเรื่องก็มีความสนุกสนานในแบบของมันนั่นเอง
อ่า ต้องบอกเลยว่าแนะนำให้ดูเลยแต่เรื่องเนี่ยผมว่าสนุกครบรสอย่างแน่นอน
อ่าครับ ใช่ครับโดยเฉพาะกาโร่เนี่ยก็ไปดูว่าฉากโป๊ชักว่ารอได้เลย
<laughs> ฉากไอ้ฉีกแข้งฉีกขาเห็นเกงในเนี่ยชอบมาก
เออครับผมถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบเนี่ยทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรฮะ
เสื้อเมื่อไหร่จะขายหมดสักทีวะรอตั้งนานแล้ว
เอา
จะรับเงินแล้วเนี่ย
ผมต้องถามทุกคนก่อนดีกว่า
เออ
ว่าเมื่อไหร่คุณจะซื้อผมเออให้มันหมดหมดไปสักทีนึงอะไรอย่างงี้หนังแมวสามร้อยบาทหนังหมีนะสี่ร้อยบาทนะ
เออ ครับอ่า เออ
ไปซื้อกันได้ฮะหรือว่าอยากจะสมัครสมาชิกเนี่ยไปที่ช่องไหนคุณมอส
มูวี่ด็อกนะครับเดือนละห้าสิบบาทต่อเดือนก็จะได้เป็นน้องรักเรา
ครับผม
แล้วก็จะได้อยู่ใน Discord เราแล้วกันนะครับคุยกับคุณมอสคุณแจ๊ตอนสามทุ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องการดูดวงเล่นพนันครับในนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสังคมเน่าเฟะคนที่สมัครห้าสิบบาทนะแล้วไปดึงคนอื่นมานะ
ครับ อืม อืม ครับ เออ
อย่าให้กูจับได้นะจับได้กูประจานนะ
ไปตามล่าไอ้คนเอารูปเราไปโพสต์อะ
อ่า
ไปตามล่ามัน
<laughs>
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงอีกช่องทางหนึ่งก็มอสแจ๊สทีวีนะ
อ่า
ไปดูกันได้นะฮะสรุปโทคุนะฮะแบบย่อยง่ายจริงๆอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไร
อ่า Facebook Fanpage โฟฟันขับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะมึงเขารอได้ยังไงทั้งคืนเลยสัตว์
อ้าวผมจะไปตอบทำไมผมหาเวลาเนี่ยทำให้เพจผมเนี่ยมีคนดูดีกว่า
เออเพจเนี่ยแย่มากนะครับติดตามหน่อยนะครับเพจโฟฟันคลับนะแล้วก็
ใช่ เออ ครับผม
Movie Dog นะตอนนี้เริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วสามารถติดตามได้นะครับทางแพลตฟอร์ม
ใช่ ใช่ ครับ
Facebook แล้วก็
ครับ
YouTube แล้วก็มี TikTok ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับติดตามกันได้นะครับ
อ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ วู้ฮู้